เพื่อนๆ คะ ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาถึงนะคะอำเภอเลิงนกทานะคะ จังหวัดยโสธรนะคะ มองไปด้านหน้าจะเห็นองค์พระองค์เบ้อเร่อเลยนะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าวัดอะไรนะคะ คุณผู้ชมเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ค่ะ ก็นี่นี่จะอ่านนะคะ วัดพรหมวิหารนะคะ คุณผู้ชม อำเภอเลิงนกทานะคะ วัดใหญ่มากเลยนะคะ เจดีย์ก็สวยนะคะ ค่ะ พวกเราก็ขับรถผ่านนะคะ ตรงนี้ถนนตรงนี้สวยมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนเนาะ four lane เนี่ย สี่เลน อำเภอเลิงนกทานะคะ จากตรงนี้ไปนะคะ 5 กิโลนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไร I want to film this city beautiful road and ดูเหมือนว่าจะมีสถานที่ราชการนะคะ ตรงนี้เป็นอะไร hospital. Oh, this one, we are here, yeah, we are here, we are here, yeah, this one, this one, yeah, we got it, yeah, this one. โอ้ มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม มาถึงที่จุดหมายนะคะ โอเค turn turn
Yeah.
โรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชม อ๋อ เราก็โอเค แต่ GPS มันก็บอกไปตรงจุดอำเภอเนาะ 5 กิโลนะคะ Can turn into the hospital. คุณผู้ชมคะ พวกเราเดินทางมาจากมหาสารคามนะคะ ก็มาที่อำเภอเลิงนกทานะคะ ที่โรงพยาบาลเลิงนกทาเพื่อมาเยี่ยมคุณลุงนะคะ ค่ะ ก็โรงพยาบาลก็นี่แหละค่ะ ด้านขวามือนะคะ ด้านนี้ก็เป็นตลาดนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆ กันนะคะ ก็สะดวกสบายในการมาซื้ออาหารนะคะสำหรับญาติของผู้ป่วยที่มาเฝ้าไข้นะคะคุณผู้ชม อาหารอยู่ไม่ไกลนะคะ โอเค ด้านนี้นะคะก็เป็นร้านขายของเล่นนะคะ ของใช้ต่างๆนะคะ มีเสื้อผ้า มีรองเท้านะคะ กระเป๋า โอเค อู้ ต้นคูนสวยมาก Can you see คูณ คูณ คุณผู้ชม กำลังเลี้ยวรถนะคะ นี่ตึกอุบัติเหตุ อาคาร มาถึงแล้ว เลิงนกทา โอเค ตอนนี้ What time is it?
Yeah, look at the top sign. Crown Prince Hospital. Look at it.
Okay, okay.
Look at it.
Okay. Yeah, same. Oh.
No, not same.
Okay, not same.
Crown Prince Hospital.
โอเค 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 มาถึงแล้ว โอ้ พระบรมฉายาลักษณ์ ร.10 องค์ใหญ่มาก ทรงพระเจริญเพคะ โอเค Park somewhere. Not for you. โอเค คุณผู้ชม เราจะลงไปนะคะ หาที่จอดรถนะคะ โอเค Keep going keep going คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะคะ เที่ยง 12 นาทีนะคะ มาถึงนะคะ แล้วก็จะออกลงไปนะ จะลงจากรถแล้วก็ไปตามหาญาตินะคะ ก่อนที่จะไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ โอเค หาที่จอดรถก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่หน้าอาคารนะคะ อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินตรงนี้แหละ เดี๋ยวน้องสาวนะคะ จะมารับนะคะ ขึ้นไปเยี่ยมคุณลุงนะคะ ตอนนี้ <laughs> ไปหาเข้าห้องน้ำก่อน เพื่อนๆคะ น้องสาวก็มาแล้วนะคะ มารับพวกเราแล้ว โอเค ร้อนมากเลย สวัสดีค่ะ <laughs> ร้อนมากเลยยโสธรร้อนมาก โอ้เหงื่อไหลพายย้อย โอเค ที่ไหนตึกไหนคะ โอเค walk there walk there พาแกไปเดินไปเลย โอเคค่ะ ไป โอเค ตึกอะไรอะ จะไปจับทางนั้นไหนวะไม่จับทางไหนวะนะไม่มีกล่อง ทันอยู่หรอ ทันแน่นอน คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปนะคะ ตึกผู้ป่วยนะคะ ไปหาคุณลุงนะคะ ลูกสาวก็ร้องไห้ อาการหนักมากเลยค่ะ ปีหน้าเราเอ้ยชาติหน้าเราไม่เกิดหรอก ลำบาก
No,
ชั้นอะไร
Tall.
รีบดีกว่านะพี่นะ เดินไม่ถนัด
มาไกลค่ะไกล
Happy for her to see Tanya. Tanya.
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ พวกเราก็เยี่ยมญาติเสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมาตรงเนี้ย อาคารตรงนี้นะคะ มีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะคะ เนี่ยห้องบัตรนะคะ ตรงนี้นะคะก็ไม่มีคนนะคะ ก็ว่างพอดีเลยนะคะ จอดรถตรงนี้นะคะ ก็ รับประทานอาหารนะคะ อาหารที่นำมากับรถนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็มีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มไก่ย่างนะคะ ก็ข้าวเหนียวที่คุณยายเตรียมให้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่งนะคะ พวกเราก็เพิ่งจะเสร็จธุระนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ ก็ขออวยพรให้นะคะ คุณลุงหายไวๆนะคะ ค่ะ ท่านก็อาการค่อนข้างแย่วันนี้ก็ให้กำลังใจท่านนะคะ ให้ตังค์ท่านไว้นะคะ ใช้สอยในช่วงที่รักษาตัวนะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอลาไปก่อน บาย ทานข้าวก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่โรงพยาบาลเลิงนกทา โรงพยาบาลเลิงนกกระทา นะคะอำเภอเลิงนกกระทา จังหวัดยโสธรค่ะ ขอบคุณค่ะ